อาหารโรงเรียนนะคะ อันนี้ก็ เป็นอาหารเจค่ะ ที่ยังไม่ใช่เจจริงๆนะคะ แต่เป็นอาหารเจไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ ก็จะมี เต้าหู้ อันนี้นะคะ อันนี้ทำเองค่ะ อาหารโรงเรียนค่ะ อันนี้จะเป็นซุปนะคะ ซุปมักกะโรนีกับ ไก่ตัวใหญ่ จะทีดโนยวิลฮอลลีต ก็เป็นซุปนะคะวันนี้